การแข่งขันแบดมินตันของศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมวันนี้มีสีสันเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากมีพี่เอ-ศุภชัยผู้จัดการดาราชื่อดังเดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยค่ะ ซึ่งดูจากลีลาการเล่นแล้วต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
งานนี้พี่เอ-ศุภชัยศรีวิจิตรในวัย 48 ปี จับคู่กับออมอิทธิกรปัญญางาม ดีกรีแชมป์โลกแบดมินตันคนหูหนวก ลงเล่นในประเภทชายคู่รุ่นอายุ 40 ปี B พบกับคู่ของธวัชชัยไหลเจริญวงศ์กับปันลบเขียวสุทธิ ซึ่งแม้จะเป็นการแข่งขันในศึก Thailand Open Master Games เป็นครั้งแรก แต่ถือว่าพี่เอโชว์ลีลาได้อย่างยอดเยี่ยม โชว์สเต็ปทั้งตบทั้งหยอดทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เรียกเสียงกรี๊ดข้างสนามได้ตลอดทั้งเกม ซึ่งแน่นอนว่าจบเกมคู่ของเอ-ศุภชัยกับออมอิทธิกร เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 2-1 เกม คะแนน 17-21 21-13 และ 21-15 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ โดยหลังคว้าชัยชนะพี่เอบอกว่าชอบเล่นแบดมินตันมาตั้งแต่เด็กๆ และมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาแบดมินตัน ซึ่งถือว่าวันนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว
คือจริง ๆ แล้วพี่เออ่ะไม่มีใครรู้ว่าพี่เออ่ะชอบตีแบดอยู่ตั้งนานแล้วคือตอนเด็กๆ อยากเป็นนักกีฬาแบดมาก แต่พ่อแม่บอกว่าถ้าเป็นนักกีฬาแล้วเดี๋ยวเรียนไม่ดี แต่จริงๆแล้วมันเรียนควบคู่กันไปได้กับกีฬาแล้วเราก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะเรียนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยววันหนึ่งไปทำมาหากินแล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นนักกีฬาอีกรอบ ก็เลยแบบว่าทำมาหากินเป็นเอ-ศุภชัยเป็นผู้จัดการดาราที่ทุกคนรู้จัก ก็เลยตามความฝันตัวเองว่าฉันจะเป็นนักกีฬาแบดก็เลยกลับมาแข่งแล้วก็พี่เอได้ตีอยู่กับน้องออมอะค่ะ น้องออมก็เลยมาตีคู่ก็เลยสนุกเลยแบบเหมือนกับสุขภาพแข็งแรงแบบว่าเมื่อก่อนอะแอบบอกนะคะ น้ำตาลขึ้น ตอนนี้น้ำตาลก็ไม่มีแล้วค่ะลดแล้วอย่างเนี้ยหลาย ๆ อย่างค่ะ ตีจนเบ่งกล้ามขึ้นแล้วอะค่ะ ก็ต้องแบดมินตันนะคะช่วยได้เลยค่ะ
พี่เอตีดีขนาดนี้ถ้าสมาคมเรียกไปติดทีมชาติจะว่าไงคะ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีไปกับสมาคมทีมชาติเลยค่ะ พี่เอก็ตีอยู่กับทางสมาคม ซึ่งพี่เอก็ฝีมือไม่พอแพ้สมาคมเลยนะคะ <laughs> คือจริงๆอ่ะพี่เอว่ากีฬามันดีทุกอย่างเลย แล้วยิ่งกีฬาแบบนี้ค่ะ เราใช้ชื่อว่ากีฬาของผู้สูงอายุแต่จริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้สูงอายุเลยเขาเรียก senior senior คืออะไรคือรุ่นใหญ่ ดารายังมีรุ่นใหญ่เลย แล้วรุ่นใหญ่อ่ะฝีมือทั้งนั้นเลยฝีมือเก่งกว่ารุ่นเด็กอีก เพราะฉะนั้นกีฬาก็เหมือนกันกีฬา senior คือกีฬาของคนมีฝีมือเยอะมาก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 สมัครกันมาเลย สุขภาพจะได้แข็งแรง เพราะฉะนั้นกีฬาคือยาวิเศษนะคะ เชื่อพี่เอ มันจะทำให้คุณอะค่ะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็วิ่งตามใครก็ได้อย่างเนี้ยค่ะ ดูพี่เอสิคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ
สำหรับเอ-ศุภชัยศรีวิจิตรเตรียมลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศในวันที่ 15 มกราคมนี้ ถ้าหากชนะอีก 1 นัด ก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ 16 มกราคมต่อไป ต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลที่สนามตินสุรานนท์รุ่นมาสเตอร์อายุระหว่าง 40-55 ปี รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมอาวุโสปัตตานี ที่มีแวฮมะ นาวาวีไฮยีอาซา อดีตนักเตะของแข้งปัตตานี FC รับหน้าที่กัปตันทีม พบกับทีมบ้านป้อนสุขสงขลาทีมเต็งหนึ่งประจำรายการ ที่อุดมไปด้วยอดีตดาวดังจากทีมสงขลา FC ในศึกฟุตบอลลีกพ่วงด้วยอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีม อย่างศิลศักดิ์คเดลี โดยครึ่งแรกเป็นบ้านป้อมสุขที่ครองเกมไว้ได้ทั้งหมดและเปิดเกมบุกพับสนามใส่แข้งปัตตานีข้างเดียว และได้ประตูนำไปก่อน 1-0 นาที 33 จากผลงานของชัยรัตน์หมัดสิริอดีตผู้เล่นจากสโมสรสงขลา FC แต่กลับมาเล่นในครึ่งหลังทีมอาวุโสปัตตานีโชว์ฟอร์มได้วูบวาบมากขึ้น และก่อนหมดเวลา 7 นาทีแข้งอาวุโสปัตตานีก็ทำแฟนเจ้าภาพช็อกทั้งสนามด้วยการทำประตูตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จจากผลงานของบุษลีสาและหมดเวลาด้วยสกอร์นี้ทำให้ต้องตัดสินหาแชมป์ด้วยการดวลลูกโทษ ก่อนจะเป็นแข้งอาวุโสปัตตานีที่เฉือนชนะไป 5-4 พลิกล็อกโค่นเจ้าภาพเต็งหนึ่งของรายการคว้าเหรียญทองรุ่นมาสเตอร์ 40-55 ปี ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมครั้งที่ 2 ได้สำเร็จ บ้านปอนสุขได้เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงเป็นของทีมนารา FC
เป้าหมายของเรานะครับ เราเตรียมทีมในครั้งนี้นี่เพียงแค่ 60% เท่านั้นเองยังไม่ถึง นะครับ แต่ทั้งนี้เลยทั้งนั้นเป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีทั้งหมด ซึ่งมารวมตัวกันเล่น ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับนั้นนะได้ประลองทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือรายการมาสเตอร์คัพนะครับ เราจะได้เห็นว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหน แล้วก็จุดแข็งเรามีอยู่แล้ว แต่เราต้องไปปรับการแข่งขัน กีฬาแห่งชาติอีกทีนะครับ ครับผม
ครับก็วันนี้นะครับก็ต้องที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าอยู่ที่ผมกับท่านอาจารย์นะครับ วันนี้อยู่ที่น้องๆด้วยนะครับ ที่สามารถเล่นได้เต็มที่ได้เต็มความสามารถทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็ต้องฝากแฟนบอลที่ติดตามนะครับ ก็ต้องให้เป็นเชียร์กำลังใจต่อไปให้กับทีมเราอาวุโสปัตตานีครับขอบคุณครับ
สำหรับการแข่งขัน Thailand Open Master Games ครั้งที่ 2 ยังเหลือการแข่งขันใน 2 วันสุดท้าย โดยยังมีชิงชัยอีกหลายชนิดกีฬา ทั้งเทเบิลเทนนิส เพาะกาย ลีลาศ เซปักตะกร้อ ว่ายน้ำ และกระดานยืนพาย พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน